สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA FORTUNER ครับผม คันนี้เป็นปี สองพันหก นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ รุ่น V ครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์วิลเลยนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม ตามธรรมชาติเลยครับ แต่ไม่มีริ้วรอยหนักแน่นอนครับผม โดยรวมเก็บสีนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชิ้นครับผม ตัวรถเดิมๆเลยครับ ไม่มีชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับ ผมรับประกันเลยครับ รุ่น V ครับผม ตัวท็อปสุดเลยครับ สีสวยครับผม ยางดอกเต็มๆแน่นๆสี่เส้นไปเลยนะครับ ขับใกล้ไกลสบายเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า ใหม่มากครับผม เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีเลยครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันภายในนะครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอทัชสกรีนครับผม จอสัมผัสครับ เกียร์ออโต้โฟร์วินครับผม ใช้งานได้ทุกเกียร์ครับ ใช้งานได้จริงเลยครับ เกียร์ไม่ดังไม่หอนครับผม แน่นปึกครับ full option เลยครับ ไฟฟ้าทั้งคันครับ เดี๋ยวมาดูเบาะแถวกลางกันเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม รถช้ำไม่ช้ำนะครับ ภายในบ่งบอกได้ดีที่สุดเลยครับ เบาะแถวสุดท้ายนะครับ ก็ใหม่มากเช่นกันครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้คุณลูกค้าดูนะครับ กว้างมากครับผม สวยงามที่สุดเลยครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ชึงเดียวติดครับ เครื่องแน่นปึกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ คุณลูกค้า เสียงเครื่องฟังเพราะมากครับ ที่สำคัญครับ ดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆเลยครับ เครื่องแน่นปึก ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม เข้มร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ไม่เคยชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมๆเลยครับ ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม